แต่ว่าคันเอามือลงเหลืออยู่ 80 คันเหงานอนพร้อมเหลืออยู่ 60 คันเหยียดขาออกพร้อมเหลืออยู่ 40 เอาไปเอามาเลยสิบ่เหลือ เอาลงสามือกันหามันบ่เป็นตะไหว ทรมานลูกเพิ่นไหลก็ย้านบาป ญาติโยมผู้อุปถัมภ์บำรุงสมณะชีพราหมณ์ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อพระสงฆ์ เพราะว่าสบงจีวรที่พระสงฆ์ได้มาห่มกันฮ้อนกันหนาวได้มาจากโยม เพิ่นซื้อมาให้ห่มกันฮ้อนกันหนาว ข้าวปลาอาหารที่ฉันอยู่ซุมื้อนี่ก็ได้มาจากโยม มีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหารของโยม ที่อยู่อาศัยกุฏิวิหารกันฝนกันแดดก็ได้มีจากโยมมาสร้างให้ แม้แต่เจ็บไข้ได้ป่วยยารักษาโรคก็ของฝ่ายโยม ฝ่ายฆราวาสเพิ่นหามาให้ดูแลรักษา เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ก็ต้องลืมบ่ได้ ก็ต้องหาวิธีทดแทนญาติโยม แต่บ่ได้สามารถจะไปหาวัตถุสิ่งของเงินทองมาทดแทนดอก แต่สิเอาธรรมะทดแทน แม่นเอาวัตถุเงินทองเข้าของมาทดแทนมันก็บ่ยั่งดอก มันหมด แต่คันเอาธรรมะหรือเอากุศลทดแทนมันหมดบ่เป็น เพราะความฉลาดมันหมดบ่เป็น เพิ่นเอิ้นว่ากุศล เอา คือไปมาอยู่เรื่อยๆ บ่มาบ่หมดง่ายบ่ มั่นใจอยู่บ่ว่าสิฟังเทศน์สิบ่เหงานอนนะ มั่นใจบ่ สำหรับมื้อนี้ ญาติโยมทั้งฝ่ายโยมพ่อโยมแม่ แม่นหนุ่มน้อยก็เอิ้นโยมแม่คือกันนะว่า เพราะเพิ่นเป็นแม่ออก อุปถัมภ์บำรุงพระ เพิ่นเลยเป็น เอิ้นเพิ่นแม่ออก บัดนี้เมื่อนี้เฮามาทำความเข้าใจกันเรื่องบุญเรื่องบาปนั่นล่ะ ก็อันเดียวกันล่ะกับคำว่าสวรรค์นรก แต่ว่าหากเอิ้นคนละอย่างซื่อๆ บุญกับบาป บุญกับสวรรค์นั่นล่ะอันเดียวกัน บาปกับนรกนั่นล่ะอันเดียวกัน เพราะคนทำบาปแล้วก็ตกนรก เพราะคนทำบุญแล้วก็ไปสวรรค์ ก็แปลว่าบุญกับสวรรค์กับเทวดาก็อันเดียวกัน ที่ตอนที่เฮาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญบารมีอยู่นี่ บ่ว่าสิใส่บาตร บ่ว่าสิทำบุญหยังก็ตาม ตอนที่ทำบุญอยู่นั่น ภาษาธรรมะเอิ้นว่าเทวดา เอิ้นว่าคันแม่นอยู่ก็อยู่สวรรค์ สังเกตเบิ่งเวลาคนทำบุญนี่จิตใจมันสิเบิกบานดีดี เขาเอิ้นว่าคุณสมบัติของเทวดา แต่ว่าคันสูงกว่านั้น คันผู้ใดฮักคนฮักสัตว์ ฮักเบิดทุกอย่าง เพิ่นเอิ้นว่าพรหม เอาประนมมือขึ้นหมดทุกคน บ่มั่นใจว่าย้านย่างไปย่างมาอยู่บ่เซา ต้องอธิษฐานซะก่อน อธิษฐานแล้วต้องเฮ็ดนำเด้ มันจั่งบ่บาป ว่าตามแฮงๆ เด้อ สาธุ สาธุ ตั้งแต่นี้ต่อไป ผู้ข้าสิตั้งใจฟังเทศน์ ผู้ข้าสิบ่เหงานอน ผู้ข้าสิบ่ย่างไปย่างมา ผู้ข้าสิบ่คุยกัน คือเสียงค่อยลงค่อยลงแต่ ผู้ข้าสิบ่เหยียดขา ปวดปานใดก็สิอดเอา แม่นเหยียดก็สิบ่เหยียดไปทางพระ สิเหยียดไปทางหลัง แต่สิเอาหน้ามาหาพระ สาธุ สาธุแล้วก็รักษาความเว้าแน่เด้อ เพิ่นจั่งเอิ้นว่าเป็นสัจจะ สัจจะคืออธิษฐาน อธิษฐานแล้วก็ต้องเฮ็ดนำ มันจั่งบ่ผิดสัจจะ ผิดสัจจะแล้วล้ม บ่สมเอิ้นว่าจารย์ ซั่นโบราณว่า เว้าภาษาลาวนี่ล่ะเนาะ เมื่อวานนี่เทศน์อยู่สุโขทัย ขี่รถมาเบิดคืนเมื่อคืนนี่ มาฮอดขอนแก่นตี 3 ขี่ขอนแก่นไปฮอด ว่าสิมานี่แหละ แต่ว่ารถมันฮอดจังหวัดเลย ก็เลยฮอดจังหวัดเลย เพราะว่ามันหลับบ่ฮู้เมีย ไปฮอดจังหวัดเลย ก็ฉันก๋วยเตี๋ยวจังหวัดเลย แล้วจั่งกลับมาลงนี่ ลำบากเด้ เทศน์บ่ได้อยู่ได้เซา ไปสุโขทัยเทศน์สองหม่อง ผมก็บ่ได้โกนนำเพิ่น เอาไว้จั่งซี้ละ ไว้เถาะ มัดเอา เสียเปรียบโยม แต่โยมก็ยังมัด ก็ให้พระมัดจักหน่อยแน่ ญาติพี่น้อง เฮาแสวงบุญ เฮาก็ตรวจเบิ่งบุญเฮานำแน่เด้อ ว่าบุญเฮามีหลายปานใด เขาหาเงินหาทอง เขาก็ฮู้อยู่ได้ว่าเขาได้เงินหลายปานใด แล้วใช้จ่ายเท่าใด เหลือเท่าใด โอ้ พระก็ปวดขาคือกัน แล้วเฮาทำบุญนี่ เฮาก็ฮู้อยู่ได้ว่าเฮามีบุญหลายปานใด แล้วใช้จ่ายไปเท่าใดเหลือบ่ บ่แม่นใช้ไปนำซุมื้อ บ่แม่นหมดแล้วบ่ แม้แต่เสื้อผ้าเฮาซื้อมาใหม่ๆ นี่มันสะอาด เฮาก็ฮู้จักอยู่เด้ แล้วมันสกปรก เฮาก็ฮู้ บุญนี่ก็คือกันเด้ อย่าลืมเด้อว่าคันเฮามาเฮ็ดบุญนี่ จิตใจเฮาสะอาดดีๆ แต่ว่าคันมีบาปมาปนในจิตใจ มันสิเริ่มขุ่นมัว ความขุ่นมัววุ่นวายเดือดร้อน อิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองกรรมจองเวร เขาเอิ้นว่าบาป มาจากคำว่าปาปะ แปลว่าเดือดร้อน ขุ่นมัว เศร้าหมอง วุ่นวาย คำว่าบุญ ยามใส่บาตรจิตใจมันสิเบิกบานร่าเริง ยามไหว้พระ ยามสวดมนต์จิตใจมันสิเบิกบานร่าเริง เขาเอิ้นว่าบุญ มาจากคำว่าปุระ ภาษาบาลี ธาตุที่มีละแปลงละเป็นยะ แปลว่าปุญญะ ธรรมชาติที่ทำให้จิตใจเบิกบานร่าเริงแจ่มใสนั่นคือบุญ แล้วบาดนี้เฮาก็ตรวจเบิ่งนำโตเฮาเด้อ แต่ละมื้อเนี่ยเฮาเบิกบานหลายปานใด แต่ละมื้อเนี่ยเฮาขุ่นมัวหลายปานใด พยายามป้องกันบ่ให้ความขุ่นมัววุ่นวายเศร้าหมองนั่นเข้ามาในใจ เขาสิเอิ้นว่าคุณสมบัติของเทวดา เฮือนเทวดานี่เขาสิบ่ฮ้ายบ่ด่ากันเด้ คันเทวดาอยู่นี่เขาบ่ฮ้ายบ่ด่ากัน แต่ว่าคันยามเทวดาหนีจากเฮาเหลือตั้งแต่พวกสัตว์นรกเดี๋ยวมันสิมักด่าคนหน้าบูดหน้าบึ้ง ด่าฮอดลูกฮอดผัว เถียงฮอดพ่อฮอดแม่เด้ คุณสมบัติของสัตว์นรก ไอ้ที่ผ่านมาแล้วก็บ่ว่าดอก เพราะว่าบ่ทันได้ฟังเทศน์ เพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นสิบอกว่า ถ้าผู้ใดจิตใจขุ่นมัวอาฆาตจองเวรอิจฉาริษยาคน พระพุทธเจ้าเพิ่นสิบอกว่า นี่สัตว์นรกกำลังกินคูถ เข้าใจอยู่บ่ คำว่าคูถนี่หมายถึงสิ่งสกปรกเข้ามาในจิตใจ คันตอนใดเฮาเบิกบานร่าเริง เฮาฮักลูกฮักผัวฮักพี่ฮักน้องฮักสัตว์สาวาสิ่ง นี่เทวดากำลังเสวยบุญ ก็แปลว่าเทวดาเนี่ยมันได้ตั้งแต่บ่ทันตาย สวรรค์เนี่ยมันก็ได้แต่บ่ทันตาย เพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นรับรองไว้แล้วเด้ว่า อิธะนันทติ เปตจะนันทติ กตปุญโญ อุภยัตถะนันทติ ชื่อว่าบุญนี่มันสิให้ร่าเริงเทิงโลกนี้และโลกหน้า แล้วชื่อว่าบาปนี่มันสิให้ขุ่นมัวเศร้าหมองทั้งโลกนี้และโลกหน้า ก็แปลว่าคนสิไปสวรรค์ก็ไปจากนี่ก่อน คนสิไปนรกก็ไปจากนี่ก่อน ก็หมายถึงว่าคุณสมบัติของเทวดาต้องได้ซะก่อนแต่บ่ทันตาย จั่งสิไปสวรรค์ได้ยามตาย ก็คุณสมบัติที่มีของสัตว์นรกแล้ว ขุ่นมัวเศร้าหมองวุ่นวายแล้ว ยามตายก็สิไปนรกนำคือกัน เพราะมันเริ่มขุ่นมัวตั้งแต่มีชีวิตอยู่ บ่มีเด้ อันคนด่าคนแล้วขึ้นสวรรค์ บ่มี อยู่ในศาสนาพุทธ แล้วก็คนเป็นพระนี่บ่แม่นว่าตั้งแต่ห่มผ้าเหลืองอย่างเดียวเด้ เป็นผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้ เป็นพระเป็นโยมก็ได้ เป็นชีเป็นหยังก็ได้เบิด แม่นสิเป็นศาสนาอื่นก็ตาม แม่นแขก แม่นเก๊ก แม่นแก้ว แม่นญี่ปุ่น แม่นฝรั่งก็ตาม ถ้าเฮ็ดจิตใจเบิกบานร่าเริงนั่นแสดงว่ามีพุทธะอยู่ในใจ เพราะคำว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ นี่บอกว่า คันผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นสิเห็นเฮา คันผู้ใดเบิกบานคือพระพุทธเจ้า บ่ซังคนบ่ซังสัตว์ ผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า แม่นสิถือศาสนาพุทธหรือบ่ก็ตาม แม่นสิถือศาสนาพุทธอยู่ แต่ว่าคันไปอาฆาตจองเวร ไปซังผู้ซังคน เสียงพ่อเสียงแม่ เสียงผัวเสียงเมีย ก็ได้ประโยชน์จากศาสนาบ่เท่าที่ควร ถือว่าถือศาสนาบ่เต็มก็ว่าได้ ได้กระท่อนกระแท่น ได้เล็กๆ น้อยๆ เฮาไปเฮ็ดนาหลายๆเฮาได้ข้าวได้น้อยเนี่ยเฮาภูมิใจบ่ เฮาซื้อเสื้อผ้ามาใหม่ๆแล้วมันสกปรกเนี่ยเฮาภูมิใจบ่ แล้วเฮามาสวดมนต์จิตใจเฮาเบิกบานร่าเริงแจ่มใสเวลาออกไปข้างนอกทำให้จิตใจเฮาขุ่นมัวด่างพร้อยเฮาพอใจบ่ ในเมื่อบ่พอใจเป็นหยังเฮาจังบ่เอาออก เป็นหยังผ้าสกปรกเป็นหยังเฮาจังบ่ซัก ซักสิ่งผ้าแพรล้างถ้วยล้างจานมันผันล้างง่ายแน่อยู่เด้แต่ว่าล้างจิตใจนี่มันล้างยากแน่อยู่ ล้างวิธีหนึ่งก็คือโดยวิธีมาทำบุญ ทำบุญแบบใดก็ตาม แต่ว่าพิธีทำอาจจะต่างกันแต่ว่าอันเดียวกันความประสงค์คือเอาบุญ บุญพระเวทบุญกฐินบุญผ้าป่าบุญขึ้นบ้านใหม่บุญแต่งงานบุญนี้ยังก็ตามบุญบวชบุญหยังบุญปรับ ออกพรรษาเข้าพรรษาเอิ้นต่างกันซื่อๆแต่ความหมายก็คือ ทำให้จิตใจเบิกบานอันเดียวกัน พิธีทำแตกต่างกันซื่อๆเป็นบุญอันเดียวกันหมด แต่เฮาหากเอิ้นต่างกัน เขาเอิ้นว่าบำเพ็ญบารมีภาษาทางศาสนา สร้างกุศลกุศลนี่แปลว่าฉลาด บารมีแปลว่าคุณพิเศษเฉพาะตัวทำให้เฮาพ้นจากอันตรายเอิ้นว่าบารมี มาจากคำว่าปรมะแปลว่าอย่างยิ่งเข้าใจอยู่บ่ ที่เข้าใจหรือสิเหงานอนกะว่า ในเมื่อเข้าใจแล้วเขาก็ต้องเฮ็ดนำวิธีบำเพ็ญบุญนี่มีหนึ่งให้ทาน ทานหยังก็ตาม เป็นวิธีพื้นฐานที่แรกซื่อๆอันที่สองน่ะบ่ได้เสียเงินเลยแห่งได้หลายกว่านั้นคือรักษาศีล รักษาแบบใด บ่แม่นว่าใส่ผ้าขาวมาใส่ผ้าเหลืองมารักษาศีลอย่างเดียวเด้ รักษากายกับวาจาให้เรียบร้อย กายนี่บ่ไปเล่นโบกเล่นไพ่บ่ไปกินเหล้าเมายาบ่ไปลักฉกจกห่อบ่ไปฆ่าผู้ฆ่าคนบ่นอกใจสามีภรรยาเขาเอิ้นว่ากายเรียบร้อยศีลเกียบเต็มทั้งห้าข้อ บัดนี้คันวาจาเรียบร้อยบ่ให้บ่ด่าบ่ดูถูกเหยียดหยามบ่กดขี่ข่มเหงคนบ่เว้าเสียดเว้าสีคน ห้าข้อแปดข้อเต็มเปี้ยเลย แม่นบ่ลำน้ำพาก็ตาม เพราะพระพุทธเจ้ารับรองไว้แล้วว่าเกตนาหังภิกขเวสีลังภิกษุทั้งหลายกันผู้ใดงดเว้นจากห้าข้อแปดข้อผู้นั้นมีศีล เบิ่งแต่เพิ่นบอกว่าปาณาติปาตาเวรมณีเกตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่าบ่แม่นว่าว่าน้ำก้นพระเด้อเพิ่นบ่ได้วางซั่นเด้ เพิ่นว่าเจตนาเป็นเครื่องเว้น เอาสมมุติว่าอยู่บ้านบ่กินเหล้าบ่กินเบียร์ คือเจตนาเว้นออกแล้ว ข้อสุราเต็มเปี้ยเลย บ่ได้รับนำพระยาก ไอ้ที่มารับนำพระนี่เพื่อว่าให้พระเพิ่นได้บอกว่า ข้อหนึ่งหมายถึงหยัง ข้อหนึ่งหมายถึงหยัง ถึงหยัง ซื่อๆ ให้เข้าใจ บาดนี้ก็รักษาที่ อันนี้วิธีบำเพ็ญบารมีอันที่สอง บ่ได้เสียเงินเลย แฮ่งได้บุญหลาย คันเว้าอย่างง่ายๆ ว่า ให้ทานมันสิตัดความโลภซื่อๆ มันตัดความตระหนี่ซื่อๆ แต่ว่าคันจะรักษาศีลมันตัดได้ฮอดความโกรธ ความโลภนี่เป็นเปรต ความโกรธนี่ไปเป็นสัตว์นรก แต่ความหลงนี่ไปได้ อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานไปได้เบิด คันเจริญภาวนานี่มันสิตัดได้เลยฮอดความหลง เดินจงกรมนั่งสมาธินั่น เพิ่นยังจัดไว้ว่า ทาน ทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา อันนั้นได้บุญหลายกว่าหมู่หมดเลย ประเภทหา แสวงหาบุญทั้งหลายสู้ภาวนาบ่ได้จักอัน กะซั่นหลวงพ่อพุทธทาส หลวงพ่อปัญญานันทาส หลวงพ่อหลวงตามหาบัว หลวงพ่อซ่าเมืองอุบล หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อใดหลายๆ หลวงพ่อมั่น หลวงพ่อพัน หลวงพ่อแหวน แต่สมัยก่อนๆ เพิ่นสิเดินจงกรมนั่งสมาธิให้เสียเวลาเฮ็ดหยัง คันมันบ่มีบุญ บุญอันนั้นมันได้หลายกว่าหมู่ เฮาก็เฮ็ดในติล่ะ แม่นสิเฮ็ดอยู่บ้านก็ตาม ได้มื้อละ 5 นาที 10 นาที อย่าลืมเด้อว่า น้ำเทื่อละหยด เทื่อละหยด เทื่อละหยด ถ้าเอาถังไปรองไว้ ถ้าเบิดคืนสอดแจ้งนี่มันเต็มถังได้เลย แล้วมันก็มีน้ำหนัก มันมีอานุภาพ บุญเทื่อละหน่อยอย่าประมาท บาปเทื่อละหน่อยก็อย่าประมาท เอาสมมุติว่าโรคภัยไข้เจ็บนำร่างกายเฮา โรคมะเร็ง โรคตับ โรคผิวหนังก็ตาม มันเป็นน้อยๆ ถ้าเฮาบ่รักษา มันสิหลายขึ้นหลายขึ้น ตายได้คือกัน นี่หมายถึงคือบาปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย แม้ตั้งแต่ด่าลูกเถียงผัว ด่าผัวเล็กๆ น้อยๆ ก็อย่าประมาท ใส่ผู้ใดเคยด่าลูกด่าหลานเนี่ยยกมือขึ้นเบิ่ง มีสามคน สี่ห้าคน ใกล้สิเบิดทุกคนแล้ว อันที่บ่ยกเนี่ยคิดว่าอาตมาสิเชื่อบ่กะว่า พระนี่บ่แม่นพระโง่ปานใดเด้ บ่ได้เชื่อคนง่ายๆ ปานใดเด้ แต่ขนาดหลวงพ่อเฮ็ดกรรมฐานส่ำนี้ก็ยังส่ำนี้ ยังบ่หมดอยู่ กิเลสอะมันบ่หมดง่ายๆ ปานใดเด้ เพราะไปสังเกตเบิ่งอยู่ คันผู้ใดเจริญกรรมฐานเนี่ย มันสิฮู้เลยว่ากิเลสเจ้าของยังน้อยยังหลาย บาปเจ้าของยังน้อยยังหลาย มันฮู้หมด แล้วบุญเจ้าของสะสมมาหลายหน่อย มันฮู้เบิด คันเฮ็ดกรรมฐาน จั่งใดจั่งฮู้ เพราะฮู้อยู่ในใจ ฮู้อยู่ในจิตเจ้าของ อย่างที่คำภาษาพระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้ว่า กิตเต อสังกิลิฏเฐ สุคติปฏิกังขา คันผู้ใดจิตบ่เศร้าหมอง ผู้นั้นสุคติคือสวรรค์ได้เลย ได้แต่บ่ทันตาย สาธุเด้อ ผู้เพิ่นตั้งใจฟัง นั่งสมาธิฟัง หลับตาฟัง เกิดชาติหน้าให้ตางามๆ ตาหวานๆ เด้อ แต่ว่าคันเหงานอนเนี่ยบ่รับผิดชอบ สาธุเด้อ ผู้เพิ่นเหยียดขาฟังก็ขอเกิดชาติหน้าให้ขาขาวสวยบุรุษคือยังขาดาราเนี่ย เพราะว่าขนาดปวดขาเพิ่นยังสละเวลามาฟังเนาะ ผู้ใดก็ร่างกายสังขารมันฝืนบ่ได้เด้ ก็ยังดีอยู่เด้ ถึงสิปวดขาก็ยังบังคับเจ้าของมาทำวัตรสวดมนต์มาฟังเทศน์อยู่แหม ก็ยังดีกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่สนใจฟังเทศน์บ่สนใจสวดมนต์น่ะ อันที่ผ่านมานี่บ่ว่าดอก เพราะว่ากิจที่หนึ่งบ่ได้บำเพ็ญบารมี บ่ได้เดินจงกรม บ่ได้นั่งสมาธิ มีแต่ทำบุญมาซื่อๆ บ่ได้บำเพ็ญบารมีฝ่ายภาวนามา มันก็อาจสิด่างพร้อยอยู่แล้ว ก็มีอยู่ดอก หลวงพ่อก็เคยมีมาก่อนคือกัน แต่ว่าตอนนี้ได้ฟังเทศน์แล้วก็พยายามลดในเป็นหยัง บังคับในเป็นหยัง บังคับสิ่งที่บ่ดีนี่แหม อย่าให้มันมาอยู่นำเฮา เอาสมมุติว่าเฮาสังเกตเบิ่งจิตใจเฮาได้ไหม เฮาฮักคนกับเฮาซังคน อันใดมีความสุข เอาสมมุติว่ายืนตากแดดฮ้อนๆ กับอยู่ฮ่มไม้ อันใดมีความสุข เฮาก็เทียบเบิ่งในติล่ะ อย่าลืมนะว่าอันทุกข์ที่เฮาสะสมขึ้นมาเนี่ย มันสิให้โทษเฮาหมดเลย สังเกตเบิ่งเด้อ คันสมมุติว่าเฮาหน้าบึ้งใส่ผัวหรือหน้าบึ้งใส่เฮือนข้างๆ กัน จักหน่อยเขาก็สิหน้าบึ้งใส่เฮา แสดงว่ามันเป็นนำหน้าเฮา เข้าใจอยู่บ่ แล้วเป็นหยังจั่งบ่ยิ้มใส่คนบาดนี่ คันยิ้มใส่เขา เขาก็สิยิ้มใส่เฮา ตอนยิ้มใส่คนนี่ขณะนั้นได้บุญแล้ว ตอนหน้าบูดใส่คนนี่ขณะนั้นได้บาปมาแล้ว คำว่าบาปมาจากปาปะ แปลว่าเดือดร้อนขุ่นมัวเศร้าหมองวุ่นวาย มันอยู่ในใจคนนี่เด้ เว้าก็ให้อยู่ดีมีแฮง คันตายตอนคือยามสวดนี่ แสดงว่าสำนักนี่เพิ่นเฮ็ดให้คนเป็นเทวดาได้ บ่แม่นน้อยๆ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมางาบ ตายตอนนั้นขึ้นสวรรค์ลาดๆ คันกลับไปบ้าน อีห่าเนี่ยมันด่าบูดใส่กู อีห่าเนี่ยมันด่ากู อีห่าเนี่ยมันเว้าพื้นกู อีห่าเนี่ยมันยืมเงินกู คันมันตายตอนนั้นเป็นหมานำกัดผู้นั้นเลย จิตนั่นไป พระพุทธเจ้าเพิ่นให้รักษาจิต เบิ่งแต่โอวาทปาฏิโมกข์เขาได้สวดบ่สันทำวัดแปล สัพพปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงแปลว่าการบ่ทำความชั่วทุกอย่าง กุศลสูปสัมปทาการยังกุศลให้ถึงพร้อมแปลว่าการสร้างความดีให้พร้อมทุกอย่าง อันที่สามว่าสกิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนังทำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเขาแปลมาแปลว่าเฮ็ดจิตให้ขาวรอบซื่อๆบ่แม่นว่าไปบวชโกนหัวเด้อไปห่มขาวห่มเหลืองเด้อบ่ได้เกี่ยวกันเลย แต่ว่าสูทขาวสูทเหลืองเนี่ยก็ดีอย่างนึงมันบังคับเฮาไว้แน่อยู่เด้ บ่ให้เฮาทำชั่วปานใด คันเขามาเว้าพื้นแน่เฮาโอ้ยกูบ่กล้าสูทขาวตบปากมึงแล้ว มันก็ยังบังคับเฮาไว้แน่อยู่เด้ แต่ลางเทื่อคันมันหนักแท้ๆสูทขาวก็บ่ฟังคือกัน กันกลับมาจำศีลหรือมาสวดยามมื้อเช้ากลับไปบ้านถ้ามีคนถามล่ะ แม่ยายจะไปหยังคือใส่ชุดขาวไปจำศีล หอได้อยู่บ่ พ่อมึงติผ้าห่อ มันคันเฮา บ่รักษาจิตเฮาบ่ได้เจริญกรรมฐานเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิออกมายามใดความโกรธ อย่าลืมเด้อว่าความโลภความโกรธนี่บ่แม่นเฮา มันเป็นพระพุทธเจ้าว่าอาคันตุกะกิเลส ภาษาธรรมะแปลว่าแขกมันจรมาชั่วคราว ความโลภความโกรธบ่แม่นเฮาคันเว้าตามส่วนแล้วว่ามันเป็นมือที่สาม มันเป็นผู้สิมายักยอกให้เฮาด่าลูกเฮา มันไปยุยงส่งเสริมเฮาให้เฮาเถียงผัวเฮา ก็สิเสียมันอยู่บ่ มันพาให้เดือดร้อนสิเสียมันจังใด ก็ยอมแพ้มันที่หลัง คันยามเฮาส่งใจให้ยามใดบอกมันเลย ไปมึงหนีอย่ามาอยู่เฮียนกูคันมึงมายามใดละเฮียนกูวุ่นวายหนีไปเลย ลูกกูก็ดีอยู่ผัวกูก็ดีอยู่ผิดนิดๆหน่อยๆมึงคือเป็นฟืนเป็นไฟแท้บอกมันโลด ใส่ก็ผู้ใดก็มักเถียงผัวเนี่ยยกมือขึ้นเบิ้ง ใกล้สิเบิดทุกคนแล้ว สาเหตุที่เถียงเนี่ยหนึ่ง เฮาบ่ดี สองผัวบ่ดี สาเหตุที่ด่าลูกเนี่ยหนึ่งเฮาบ่ดีสองลูกบ่ดี อันผัวบ่ดีเนี่ยเฮาอย่าฟ้าวว่าเขาซัวอย่าว่าเขาบ่ดี เขาบ่ทันดี เข้าใจอยู่บ่ เอาสมมติว่าผ้าสกปรกเฮาก็จะฟ้าวรังเกียจติล่ะเฮาบ่ทันซัก เข้าใจบ่เนี่ย โอ้ยผ้านี่สกปรกก็ถิ่ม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  สิถิ่มจังได๋กันซักแล้วมันก็นุ่งได้คือกันห่มได้คือกัน เพราะฉะนั้นผัวบ่ดีเนี่ยคอยเว้าดูๆตั้งแต่ไม้มันบ่เกลี้ยงเฮาก็ยังถากเราขัดขัดขัดมันก็ยังเหลี่ยม ก็สิเถียงนี่เป็นว่าหยัง ใส่ผู้ใดมีผัวกินเหล้ากินเบียร์เนี่ยยกมือขึ้น ครบเบิดทุกอย่างเลย ใส่ผู้ใดได้ผัวมักเล่นการพนันเนี่ยยกมือขึ้น นั่น โอ้ใจมันดวงเจ้าดีเนาะ คือโชคดีแต่ว่า แสดงว่าเทวดาสุขใส่ กรรมเก่าเฮาเป็นหยังเพราะว่าแต่ชาติก่อนเฮาเคยกินเหล้ากินเบียร์กินหยังมาก่อนเล่นโบกเล่นไพ่มาก่อนบัดมาได้ผัวก็จังได้จังซี่กรรมเก่า บัดนี้ให้สาธุโลดกันผัวเมาเหล้ามาสาธุอีพ่อรูปหล่อมามา มานอนมานอนข่อยสิต้มข้าวให้กินเว้าม่วนๆอย่าด่า ไปด่าบ่ได้เด้บักข่าโล่งท้องมึงจะแตกตายตลอดระวังปากมึงเด้อมึงมุนบ่ได้บ่ได้ มันสิผิดกันเขาเว้าม่วนๆแต่ว่าคันเมื่อใดวันพระเนี่ยก็เก็บดอกไม้มาสมมา แล้วก็เว้าม่วนๆคุณพ่อเมื่อนี่วันพระข่อยสิสมมาเจ้า ข่อยอยากไหว้เจ้าข่อยบ่ได้ไหว้ผัวจักเที่ยข่อยบ่สำบาย เมื่อนี่วันพระข่อยสมมาเจ้าข่อยมาขอนำข่อยอยากให้เจ้าเซาเหล้าเซาเบียร์ คันหาเจ้าเมาเหล้ามา หาขี่รถไปแหกโค้งตายข่อยสิบ่เป็นแม่หม้ายบ่ไผสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซอยข่อยเว้าม่วนๆข่อยก็เพิงเจ้า เว้าให้มันน้ำตาตกก็ได้เด้อคน เสน่ห์มันอยู่ปากแหม โบราณคือบอกดีแท้ว่าอด ปิดปากไว้ไม่พูดจาดีกว่านินทาผู้อื่น ใส่ผู้ใดมักเว้าพื้นคนในยกมือขึ้นเบิ่ง หมดทุกอย่าง แสดงว่าต้องซักใส่ผงยางขนาดเลยจังสิได้ ซักยางหลายเลย ใส่เคียงปั้นรุ่นใดบุขันบ่ใส่ค้อนตีตะปูทุบเอา วันนี้จำไว้เด้อ อาตมาคือว่าให้ฟังอยู่กรรมฐานนี่เดินจงกรมนั่งสมาธิมันจะเป็น ผงยี่ห้อที่ดีขนาดเลยสามารถซักผ้าที่สกปรกให้ขาวสะอาดโดยบ่ต้องขาด บ่ขาด ใส่หยังใส่ภาวนาเป็นการล้างบาปให้เบิดได้ นั่งที่หลังนั่งพุทโธก็ได้ดูที่ลมหายใจเข้าออก ฮู้อยู่บ่ว่าเฮาสิตายมื้อใด เราคือซ่าอยู่คือบ่ฟ้าวบ่ฟัง ยามไปจูดศพคนบ่ไปล้างหน้าศพลองเบิ่งบ่มันต่างกันปานใดกับหน้าเฮา ผิดแต่ว่าหน้าอันนั้นบ่ปากซื่อๆเด้ หน้าเฮาเนี่ยเว้าได้ซื่อๆพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าอัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวเฮาคือแปลซุมื้อ ความเพียรเป็นสิ่งที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ เฮาบ่ฮู้เลยว่าสิตายมื้อใดยังดีได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ฟ้าวเฮ็ดติล่ะ เฮ็ดเนี่ยบ่ได้หมายถึงว่าให้มาเฮ็ดแต่อยู่วัดอย่างเดียวใด เว้านำพ่อนำแม่มวนๆหาข้าวหาน้ำให้พ่อแม่กินซักเสียซักผ้าให้พ่อแม่พาพ่อแม่ไปโรงพยาบาลเขาเอิ้นว่า กตัญญูกตเวที เป็นบุญชนิดหนึ่งคือกันได้มหาศาลคือกันได้นั่น บ่แม่นมาเฮ็ดแต่อยู่วัดเด้เว้ากับลูกมวนๆเว้ากับผัวมวนๆเว้ากับเมียมวนๆเขาเอิ้นว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานังเปตัมมังกลมุตตมังยาตกานันจะสังกโห ทา พุทธทาลัสสังกโหเอตัมมังคลมุตตมัง สงเคราะห์บุตรภรรยาหรือผัวเมียพ่อผมกันมุนมาสงเคราะห์ด้วยกัน เอื้อเฟื้ออ่อนน้อมถ่อมตนเมตตาอารีต่อกันเขาเอิ้นว่าสงเคราะห์เอื้อเฟื้อต่อกัน มันเป็นมงคลอันสูงสุด เทวดาบ่ต้องหาในวัดดอกหาอยู่น้ำบ้านก็ได้ หาอยู่น้ำเฮียนเฮา บ้านนี้ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ด อันผู้ถือขันก็เอาไว้ซะก่อนแน่ เอาไปมาแล้วบ่ได้ฟังเทศน์น้ำบ้านเพิ่น จะมาหาล่อพระนะ